เคยไปตรวจเลือดครั้งแรกที่นิรนามอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อ
อืมอืม
3-4 ปีที่แล้วเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ไปตรวจอยู่บ่อยๆ
อืม
ทั้งตรวจ HIV ทั้งตรวจโรคติดต่ออื่นๆอะไรเงี้ยก็เป็นประจำทุก
อืม
6 เดือนปีหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไปตรวจกับแฟน อยู่แล้วเป็นประจำแล้วก็พอดีว่าเห็นว่ามันมีโครงการนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็ดีอ่ะมันก็น่าสนใจที่เหมือนว่าเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือถ้ามันจะเป็นโครงการที่ดีที่จะช่วยคนอื่นได้ครับโครงการทำร่วมกับผู้ติดเชื้อและผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อคือโดยพื้นฐานส่วนตัวเนี่ย ก็มีแฟนนะคือที่ผ่านมาก่อนหน้าจะมีแฟนเนี่ยเราก็ยอมรับว่าเราก็มีเพศสัมพันธ์กับคนหลายๆคน
อืม
ทุกครั้งก็ป้องกันตลอดนอกจากมองเรื่องของการติดเชื้อ HIV แล้วอะการมีเพศสัมพันธ์กับชายรักชายเนี่ยมันก็ไม่ได้สะอาดนึกออกปะคือมัน
อืม
เป็นช่องทางขับถ่ายอะไรเงี้ย
อืม
นอกจากเชื้อ HIV มันยังมีเชื้อโรคมีอะไรต่างๆนานาซึ่งเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็เป็นการป้องกันโรคได้ช่องทางหนึ่ง ส่วนเรื่องไอ้ความรักไม่รักอะไรเงี้ยก็ตามเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะคบกับเราจนตายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะป้องกัน
อืม อืม
safe
อืม
มันก็หนึ่งเป็นการป้องกันเรื่องความสะอาดสองเป็นการป้องกันทั้งตัวเขาและตัวเรา
แล้วทีนี้ที่พี่บอกว่าเพื่อนพี่หรือใครก็ตามที่ ไม่กล้าไปตรวจเลยไม่รู้สถานะของตัวเอง
ถูก
แล้วก็แพร่เชื้อ
ถูก
อ่า
เราคุยกับทุกคนว่าเฮ้ยเนี่ยเนี่ยไปตรวจวันนี้จะไปตรวจอาทิตย์หน้าจะไปตรวจอะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนแบบตรวจทำไมอะไรเงี้ย เราบอกให้ไปตรวจดิ ไปตรวจเลยอะไรเงี้ยไปตรวจดูมันอย่างน้อยมันก็เหมือนแบบก็ตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีอะไรเงี้ยอย่างน้อยแบบรู้เร็วมันก็ดีอ่ะคือมาจากการที่แบบว่าพอไปเข้าบ้านฟ้าไปหาข้อมูลไปมีคนรู้จักอะไรเงี้ย
อืม
มันรู้ว่ามันไม่ได้ตายอ่ะ มันอยู่กันได้เป็น10 20 ปี30 ปีโอเคตอนนี้สมมติตอนนี้30เราติดเชื้อปุ๊บเราอยู่อีก30 ปี60 ปีก็ไงก็แก่ตายอยู่ดีนึกออกปะ
อืม
มันไม่ใช่แบบ จะตายพรุ่งนี้ปีหน้าอะไรเงี้ยแต่มันขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองด้วย
อืม
รู้เร็วก็ดีก็กินถ้าแบบก็รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีขึ้นกินยาต้านอะไรว่าไป
อืม
เวลาเราแนะนำคนอื่นเราบอกว่าคลินิกนิรนามมันดีนะ
อืม
ดีตรงที่ว่าทุกคน friendly
อืม
ทุกคนทำงานด้วยใจมันไม่ใช่แบบไม่มีใครมาแสดงท่าทีรังเกียจว่าแบบเฮ้ยมึงไปเสี่ยงมามึงเลยมาต้องมาตรวจอะไรเงี้ยมันไม่มีไงไม่มีคนมาแบบเฮ้ยมึงเป็นเกย์นี่หว่ามันไม่มีอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลย happy ที่จะไปตรวจที่นี่จะบอกสองคือเวลาเราครั้งแรกที่ไปแล้วมันรู้สึก
อืม
happy อะรู้สึกทุกคนเป็นมิตรทุกคนต้อนรับ
อืม
แม้กระทั่งแบบพี่ที่เดินเอกสารเรียกเบอร์อะไรเงี้ยทุกคนก็แบบ พี่เจาะเลือดอะไรเงี้ยทุกคนทำงานด้วยใจจริงๆทุกคน friendly ทุกคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วทำงานด้วยใจแล้วเรารู้สึกอบอุ่น เราคุยกับพี่เล็กอะไรเงี้ยพี่เล็กก็ ก็คุยแบบพี่น้องอ่ะ ไม่มีการตัดสินว่า ทำไมคุณเสี่ยงทำไมคุณไม่ป้องกันทำไมคุณ หรือใช้คำว่าสัมสอนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีไง กับการที่เรารับจากคนอื่นมาเวลาเขาไปตรวจกับโรงพยาบาลทั่วๆไปอะไรเงี้ยมันจะมีบ้างที่เขาจะเจอกับคุณหมอผู้ชายที่มองว่า เป็นเกย์แล้วแบบ ก็เป็นเกย์ไงถึงเป็นคือคนที่ยังไม่มาตรวจส่วนใหญ่อะเรามองว่าหนึ่งคือเขามองว่าเขาไม่เสี่ยง ไอ้คำว่าเสี่ยงไม่เสี่ยงอะ บางทีมันก็วัดกันยากนะกับคนที่บอกว่าเรามีเซ็กกับแฟนนะแล้วเราไม่ได้ป้องกันเพราะเรามีเซ็กกับแฟนคนเดียว เราก็เลยไม่เสี่ยงแต่ว่าไอ้คำว่าไม่เสี่ยงเรามั่นใจกับแฟนแค่ไหนว่าแฟนเราไม่ไปเสี่ยงมาอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งแบบคนจะมองว่า เรื่อง HIV เป็นเรื่องประเด็นใหญ่อะไรเงี้ยเรามองว่าเฮ้ยซิฟิลิสก็สำคัญนะ เฮ้ยแบบมะเร็งปากทวารหนักก็สำคัญนะอะไรเงี้ยซึ่งคนยังมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวอะไรเงี้ย ไอ้เรื่องพวกเนี้ยไอ้เรื่องตรวจทางแพ็กเกจอ่ะมันน่าสนใจมากกว่าเรื่องตรวจ HIV ด้วยซ้ำสำหรับคนที่มองว่าตัวเองไม่ได้เสี่ยง ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์แบบไม่ได้ใส่ถุงอะไรเงี้ยแต่โอเคแหละคุณออรัลเซ็กซ์คุณใส่ถุงหรือเปล่าก็ไม่ได้ใส่ซึ่งมันก็เสี่ยงต่อโรคอื่นๆถูกป่ะ ซึ่งมันจำเป็นกับการตรวจอะไรเงี้ย คือสำหรับตัวเองอ่ะเรามองว่า มะเร็งปากทวารหนักก็น่าสนใจนะ คือก็เพิ่งไปตรวจมาแล้วก็เพิ่งได้รับข้อมูลที่ก่อนจะตรวจก็เลยเฮ้ย มันมหัศจรรย์มากที่เราได้รู้ว่า เราเคยเข้าใจว่ามะเร็งปากทวารหนักมาจากการมีเซ็กซ์บ่อยๆ เสียดสีกันจนเกิดมะเร็งซึ่งมันไม่ใช่มันคือเชื้อไวรัสเหมือนแบบเดียวกับที่ผู้หญิงเป็นมะเร็งปากมดลูกหรอกปะซึ่งเชื้อไวรัสเนี้ยมันมีหลายสายพันธุ์มากแล้ว เราจะรู้ไงว่าเราเป็นหรือเปล่าถ้าไม่ไปตรวจอย่างเงี้ย แล้วคือข้อมูลก็บอกว่าคนเป็นเยอะมากอะไรเงี้ย ข้อดีของนิรนามอย่างที่เราชอบก็คือการที่ข้อมูลทุกอย่างเป็นความลับจริงๆแล้วระยะเวลาการทำงานของคลินิกนิรนามที่ผ่านมาหลายปีหลายสิบปีเนี่ย มันก็เป็นการยืนยันว่าคือข้อมูลเขาเก็บข้อมูลเป็นความลับได้จริงๆแล้วมันเป็นที่เก็บข้อมูลที่น่าเชื่อถือคือไม่มีทางหลุดมาแน่นอนอะไรเงี้ยว่าคุณมีเชื้อหรือว่าคุณไปตรวจเจอโรคอะไรมาก็ตาม แล้วเรามองว่าการไปตรวจไม่ใช่เรื่องเสียหายเลยเหมือนเราไปตรวจสุขภาพประจำปี ข้อมูลก็บอกอยู่ว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่ๆเด็กมหาลัยก็เป็นกันเยอะซึ่งมองว่ากลุ่มเนี้ยน่าสนใจมากที่จะต้อง cheer up ให้เขาไปตรวจ คืออย่างโปรโมชั่นซาวน่าทุกวันเนี้ยซาวน่าที่สำหรับที่แบบให้เกย์มันเข้าไป work กันเนี่ยก็กลายเป็นว่าทำโปรโมชั่นตีตลาดกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่เข้าฟรีลดราคาครึ่งราคาแล้วเด็กกลุ่มนี้ก็เข้าไปเสี่ยง เสี่ยงไม่ได้แปลว่าเข้าไปทำคือการเข้าไปมีเซ็กไม่ใช่เรื่องเสี่ยงนะการเข้าไปเสี่ยงคือการเข้าไปมีเซ็กแบบไม่ใส่ถุงยางอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเด็กกลุ่มเนี้ยเขาไม่มีข้อมูลอะ คือเขามีข้อมูลแหละว่าhiv คืออะไรเขาเพศสัมพันธ์คืออะไรป้องกันคืออะไรแต่เขาไม่เคยมองว่าเขาคือกลุ่มที่อาจจะได้รับก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ทำยังไงล่ะที่เราจะแบบไปถึงกลุ่มนั้นอะไรเงี้ย
อืมพากันไปตรวจเนี่ย
อืมคือเรามองว่าความรักไม่ว่าจะเป็นแบบ relationship แบบยาวนานแค่ไหนอะไรก็ตามเนี่ย มันก็ควรจะแบบมอบสิ่งดีให้แก่กันนึกออกเปล่าก่อนอื่นต้องลบล้างความคิดว่าการไปตรวจ HIV เนี่ยหรือตรวจโรคเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแบบเหมือนไปสารภาพบาปหรือพาไปแบบเช็ก เพื่อคาดคั้นว่าเธอไปนอกใจฉันมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันต้องลบล้างความคิดนั้นไปก่อนแต่มันโอเคหรือมองว่าเราเป็นการไปตรวจเพื่อว่าเช็กว่าเขาแบบสะอาดพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่นะเรามองว่าการพากันไปตรวจมันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำอย่างน้อย
อืม อืม อืม
ถ้าเราเป็นเขาไม่เป็น
อืม
มันก็ทำให้การใช้ชีวิตเนี่ย ใช้ชีวิตเซ็กซ์ของเราชีวิตคู่ของเราเนี่ยมันมีรูปแบบ
อืม
ที่ชัดเจนมากขึ้นว่าจะคบกันยังไง
อืม
ว่าเรารักเขาจริงหรือเปล่า หรือถ้าสมมุติว่าเราจะดูแลกันยังไงมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม